เป็นลมก็ดูเอาเป็นเท่านั้นแหละมีแต่ที่ใหญ่ๆที่กูซุก มากเลยปะ เดี๋ยวกูเป็นคนซุกไป
ใส่ผม
เบิดแล้วเบิดกันเบิด
นี่ก็คือเบื้องหลังของเรานะคะ อาสาธิตเลยค่ะว่าเมื่อกี้เราเลื่อนกันยังไง
เราเลือกแบบนี้
ต้องขอขอบคุณคุณเฮงมากเลยนะคะ คุณเฮงเขาอุตส่าห์เสียสละแรงกายแรงใจ
อันนี้คนละคลิปมันบ่เนี่ย
อันนี้คลิปต่อกันเลยเป็นเบื้อง
เจ้าคุณ
ต้องไปอ่านชื่อหน่อยคน
หลังเลย
มันเหนื่อย
ซื่อโปรดส่งคืน
มันเหนื่อยมากเลย
ขอขอบคุณคุณ
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
วิไลคนซื่อ
ไปเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
ปี
ไม่ทิ้งเครื่องไม่อันนี้คือการทดลองใช่ไหมคะ
ปีปีที่ได้ส่งเครื่องมาวันที่ยี่สิบสอง เดือนมิถุนาค่ะ
ไปกันเถอะ
อันนี้คือการทดลองฟิสิกส์นะคะ เรื่องเรื่องอะไรการเคลื่อนที่
ระวังชนน้องระวังชนน้อง
ได้หลายเรื่องค่ะคุณฝนมีอะไรบ้างการเคลื่อนที่การแรงเสียดทาน
เอามาเก็บเอามาคืน
สังเกตเหงื่อแตก
มันเหนื่อย มันเหนื่อยมากเลย
ป้าเปิดดู
ไปกันเถอะเรา